เจอคนดัง
ครับครับ อ่ะ เขาให้คันเดียว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube
อยากได้อยากได้อยากได้
เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ
บอกอะ
วันนี้ครับมาดู
รถนี้
รถคันใหม่ของป๋าชาติครับ
เสื้อนี่คอยมาสองปีแล้วนะ
เอสดี
เสื้อนะ
แอล จีครับคันนี้
อ่า
เสื้อหมดแล้ว
น่ะเห็นไหม
ป๋าชาตินำมาทำอะไรพี่ชาติเนี่ย
บอกว่าจะให้จะให้
เอามาทำอะไรครับ
เอามาถล่มต่อยาง
อ๋อแค่ดีไหม
ไหนไหนอะกูตรงไหน
นู่น นู่นน่ะไอ้โล่งๆนั่นน่ะ
อ๋อป๋าชาตินำเจ้าคัน เอส ดีแอลจีคันนี้ครับ
มันเป็นพื้นที่ของใคร
มาถล่มตอยางครับ
แล้วเขาจะทำอะไรเขาจะปลูกอ้อยหรือจะดำนาหรือจะหว่านข้าวจะปลูกมัน ปลูกมันอะไรดูแมคโคร
บรรยากาศครับบรรยากาศที่ อยู่ตรงนี้ห้อมล้อมไปด้วย
ปลูกมันห้านาที
เออห้านาทีแล้วก็ถอนออก
เนี่ย
ใช่
อ่าไม่ต้อง
ต้นยางพาราครับ
<laughs>
บรรยากาศ
ห้านาที
เออปลูกก็ถอนออกเลยถ้าห้านาที
สบายสบายครับเนาะเนี่ย
ก็คุยเล่นคุยสนุกกันกับ ชาตินะครับผม
เออเล่นน้ำไหม
ก็ไปวิ่งกับผมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวรับงานเดี๋ยวโจ้รับงานเลย
ขอจะทำงานหรอ
ตรงนี้ก็มีแต่ยูทูบเบอร์ชื่อดังครับพิชาติ ชาติเจริญทรัพย์แล้วก็ทินบัณฑิตครับถ้าเรียกไม่ผิดนะเพราะไม่ เนาะ ดูบ่อยครับแต่ว่าจำชื่อช่องไม่ได้ครับผมเนาะพวกเราก็วันนี้ได้มาเยี่ยมเยือน
โอ้
บ้านกรวดแล้วก็ได้เจอ
นู่น
มีราคายัง
ได้มาเจอ YouTube ชื่อดังหลายๆคนครับที่เป็น
ค่าอะไรค่าย้าย
YouTube ของ
โอ้ก็ย้ายไปย้ายมาเนาะ
บ้านกรวดครับเนาะ
แล้วก็ปกติงานสต็อปไป
ตอบแล้ว
ห้าวันเนาะ
ใช่
แต่ผมใช้ นึกว่า ใช้ห้าวันใช้ครึ่งวันก็เลย ให้สิทธิ์เขาจะเป็นถึงของผมนะสิทธิ์ของผมไปให้ให้ตินเอาไปใช้
อืม
เข้าใจไหมก็เลยขอส่วนลดเทเลอร์หน่อย ก็ว่ากัน
อืม ก็ไม่เป็นไรกันเอง
เรามีงานไหมเนี่ย
ผมไงก็ดูมีงานกันนี่ไง
บรรยากาศสนุกสนานครับเนาะตรงนี้ กับยูทูบเบอร์ชื่อดังครับของเมืองไทยครับยูทูบเบอร์ที่ทำในแนวของ รถขุดครับเนาะ พวกเราเจอตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้นครับเนาะมาเจอตรงนี้ก็ถ่ายไป เจอยูทูบเบอร์หลายๆท่านครับตรงนี้ แล้วก็ อันนี้ ชาติเจริญทรัพย์ครับเนาะยูทูบเบอร์ชื่อดังของบ้านตรวจครับแล้วก็เมืองไทยพวกเรา เอาคันนี้มา ขุดตอยางถล่มตอยางครับแต่เรามาไม่ทันครับ มาทันตอนที่เขา ขึ้นอยู่บนสันเขื่อนแล้วเนาะหรือว่า อ่าอยู่ เสร็จเรียบร้อยเนาะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วมาจอดรอ อ่าเทรลเลอร์ครับเพราะว่าเสี่ยติน จะขับเทรลเลอร์ อ่าย้ายกลับคืนครับไปที่หน้างาน อ่าโทหนึ่งครับผมเนาะ อ่ะอุ่นเครื่องอะไรนานแต่เนาะ
ไม่มีโหลดมีอะไร
นี่ครับ คันนี้ก็ได้ใช้ในละแวกบ้านกรวดครับเนาะเพราะว่านำมาเป็น รถ demo ครับเนาะรถทดลองใช้ให้กับยูทูบยูทูบเบอร์ชื่อดังครับของบ้านตรวจครับของบุรีรัมย์เราครับนำมา ใช้แล้วก็รีวิวให้กับบริษัทครับ ถือว่าเป็นแผนการตลาดของเขาครับเนาะที่ ต้องหาต้องทำนี้ครับถึงจะมีคนรู้จักเยอะครับเนาะใช้แนวทางสื่อทางยูทูบเบอร์ครับเนาะ อ่ะเราก็เล่าไปทั่วทิศทั่วแดนจักผิดจักถูกครับเนาะ อ่ะ อ่ะมาแล้วครับเราจะดู ฝีมือคนขับ คันนี้ครับเนาะ ว่าจะขึ้นเทรลเลอร์ ฝีมือเหมือนคนอื่นหรือเปล่าเนาะเราไม่เคยเห็นเราไม่เคยรู้จัก เราเพิ่งมาเจอวันนี้ทีมงานของ ป๋าชาติครับเนาะ
ให้เขาขึ้นเองดีกว่า ถ้างั้นเดี๋ยวเรา นั่นแหละให้เขาขึ้นเอง
เอาเสียตินขับเป็นบ่
ก็ดูฉันเขา
ขึ้นเองบ่ อ่ะ รถดำจะสวยสวยจารัสครับคันนี้ ซุปเปอร์เกรดครับ ว้า ท่านจะกับวัยรุ่นครับสามชาเนาะอ่ะมาดูการขึ้นรถ อ่าการขับขึ้นของเสียตินครับเนาะหรือรถดำสวยจารัสครับ ขับขึ้นเองครับเป็นเทรลเลอร์เขาเนาะรถเทรลเลอร์เขาสวย ให้ขับดูครับว่าฝีมือขนาดไหนต้องดู ฝีมือเสียตินครับ อ่ะ อ๋อ ทำอย่างกับวัยรุ่นครับ เดี๋ยวมาดูเสียตินครับขึ้นเทรลเลอร์ครับเนาะ
ไอ้เราจะกลับแกดันมาจะให้รับงานตรงนี้นะ เลยไม่อยากทำ ให้รับงาน
ตรงนี้เป็นเขตที่มีช้างป่าลงมาครับเนาะแต่นี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับชายแดนกัมพูชาเนี่ยฮะ โปรดระวังช้างป่าครับนี่ฮะของจริงนะครับผมเนาะ พบเห็นแจ้งครับเจ้าหน้าที่อสเฮ้ยอาสาครับผลักดันช้างป่าตำบลตำเมียงครับ เออนี่ฮะเราให้ดูหลายๆอย่างเนาะเป็นพื้นที่ที่ช้างเข้ามา ถึงนี่นะครับผมเนาะ ต้องระวังครับกลางค่ำกลางคืนเนี่ยช้างเข้ามาครับอ้าว มาดูเจ้า เอส ซี แอล จี ครับ อ่า มาดูฝีมือและทักษะ ของ อาจารย์อะไรครับอาจารย์โจ้วะ ชื่ออาจารย์อะไรนะ คนขับเลย
โจ้โจ้
อาจารย์โจ้ครับอาจารย์โจ้
โจ้ ทำงานเทศบาลปัญญาวัฒน์
อ๋อ
วันนี้ลางานมา ขุด ต่ออยู่นาของเจ้าของ
อยากขับไมโคร สวยๆใหม่ๆ อืม
อันนี้ก็ จะย้ายไปลง ที่งานโทหนึ่ง
อ่าย้ายไปตัวหนึ่งอีก กลับไปโทนหนึ่งครับ
ครับ
พี่ชายบ้านนาบอกว่าโทนหนึ่งอ้าวเสี่ยตินจะขับเอง
ก็ไม่ไม่ไม่กล้า ที่จะให้
น้องครับ
ใช่
อ่าให้เสี่ยตินขับแทนครับเสี่ยตินเขามีฝีมือเรื่องนี้บ่เขาขับเก่งบ่
ครับครับครับ
อ๋อ
ก็จะให้ผมขึ้นแต่ผมบอกว่า
อ่า อ๋อใช่ใช่ใช่เนาะ
<laughs> ผมก็เลย
อ่า
นี่แหละนี่แหละคนขับเป็นกันหมดทุกคนมันเป็นอย่างนี้แหละ
อ่าคล้ายๆกับขับเป็นเนาะพี่ชายบ้านนาถือว่าเป็น อีกคนหนึ่งที่เป็นคนขับรถขุดที่มีฝีมือขับรถขุดครับเนาะ นะแต่ตอนนี้แย่งกันไม่ขับแล้วครับเนี่ย <laughs> เถียงกันแล้วเกี่ยงกันแล้วครับมีแต่มืออาชีพครับไม่มีเด็กน้อยมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่นั่นนะครับ
<laughs> เกี่ยงกันแล้ว
อ่ะมาดูฝั่งนี้ครับเรามาดูคนละฝั่งกัน ให้พี่ชายบ้านนาอยู่คนฝั่งเราอยู่พื้นฝั่งนี้ มาดู ฝีมือเสี่ยตินครับ จะขึ้น เทรลเลอร์ ฝีมือขนาดไหนครับมาดูกันครับเนาะ อ่าอ่าระวังเด้อเสีย รถใหม่เด้อ เนี่ย อ่าทักษะครับเทคนิคของเสี่ยตินก็จะกดอย่างนี้ฮะ กดให้ เขาเรียกว่าให้ล้อลอยขึ้นไปเนาะเทคนิคแต่ละคนก็ต่างกันปะแล้วมีคนขับรถ อ่า เทรลเลอร์ถอยเข้าไปครับ โอ้รถใหม่อะไรก็ดีนะครับผมเนาะเสมอกริบครับโอ้โหโอ้โหโหเนี่ย ฝีมือเสี่ยตินครับ ไม่ธรรมดาป้อ มาดูฝีมือเสี่ยตินครับทักษะการขึ้น เทรลเลอร์ครับ control เจ้า เอส ดี แอล จี ครับ อ่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องทรงเรื่องโซ่ครับเรื่องการปีน เพราะว่า รถยังใหม่ทรงพลังอยู่แล้ว ไหน ไฟอะไร บอกอ๋อ โอ้สุดยอดครับยูทูบเบอร์ชื่อดังเขามีอุปกรณ์เยอะ
โดรน
มีโดรนนะครับ พวกเราใช้มือถือครับ เดินไปเดินโอ้โหเนาะ พี่ชาย
ครับ
เราต้องหาซื้อนี้แล้วกัน บินถ่ายเขา เนาะ
ไม่แพง
เพื่อสร้างอรรถรสในการดูเนาะ
มันไม่แพงแต่มันอยู่ที่เราบังคับ
อ๋อฝีมือ
ครับอยู่อยู่ที่เราบังคับว่าจะให้มันนิ่งหรือเปล่า
อ๋อครับ เนี่ย ถือว่านิ่งครับคนที่นิ่งก็คือนี่ฮะ ไม่ธรรมดาครับอ่า คนถ่ายเยอะขึ้นไม่ถนัดแล้วครับเอามามาดูกันครับ เสี่ยตินครับ ขับเจ้า เอส ดี แอล จี ครับขึ้นเทรลเลอร์สวยๆ จะกลับไปหน้างานอีกรอบหนึ่งครับผมหน้างานที่โทนหนึ่งครับผม โอ้มันออกมากว้างต้นไหนเนาะ มันมันออกมาจากตัวถังกว้างต้น อ่าอ่าเบาเบาเลยพี่เบาเบา ค่อยๆขยับมาครับ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับผม ไม่เสี่ยงครับนะไหน ค่อยเป็นค่อยไปได้ก็ อย่าเสี่ยงครับค่อยๆเป็นค่อยไปขึ้นค่อยขึ้นขึ้นมาครับ อ่าลูกพี่เบาเบาเบา อ่านี่ฮะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ฝีมือถือว่าใช้ได้ครับอ่ะเฮ้ยทำไมเป็นไงล่ะ ลุ้นไปเลยครับอ้าวอ๋อมันโยกลง เสียจะทำเสียวครับผมเสียวมาอยู่ข้างหน้าด้วยเนาะ อ่านี่ฮะมีคนบอกตำแหน่ง มีคนช่วย control คู่ขาครับคู่ขาเสี่ยตินอาจารย์ชายครับ อ่ะ เนี่ยเอาเดี๋ยวฟาดเขาจะทำไง นี่ฮะอาจารย์ชายบอกครับต้องคอยบอกตำแหน่งกัน อ่ะขยับมาแล้วครับผม มาดูหลายๆมุมครับ กับการขึ้นเทรลเลอร์ของ เสี่ยตินครับ control เจ้า เอส ดี แอล จี ครับ หลังจากที่เสร็จงาน ตรงนี้ครับเนาะจะย้ายกลับไปที่โทนหนึ่งครับพวกเราได้มาตรงนี้ด้วยก็เลยได้มา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมครับบรรยากาศตรงนี้ครับ อ้าวไปเกาเลยครับ เล่นครับเล่นครับเล่นครับ เล่นอาจารย์ชายแล้วครับ อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้มันบังเอียงไปฝั่งนู้น
ได้ไหมเอียงใช่ไหม ดินมันเอียงด้วยเลยพี่ ต้องระวัดระวังครับ อ๋อ ใช่ครับเอียงไปเยอะเกินครับ โอ้สุดยอดครับ นี่ฮะ แต่งปรับ ให้เสมอครับเพราะว่าเส้นทางที่ออกไปเนี่ยถือว่าอันตรายครับ เพราะว่าขับรถเก๋งมาเมื่อกี้ยังลำบากเลยเนาะ ขับเทรลเลอร์ขนน้ำหนักยี่สิบตันก็ถือว่าอันตรายพอสมควร นะต้องระมัดระวังแล้วก็วางตำแหน่งให้ถูกต้องครับเนาะ แล้วก็กว่าจะถึงโทหนึ่งก็ไม่ใช่ไกลครับ ตรงนี้อยู่โทสิบสองเลยครับตรงนี้ถือว่าไกลพอสมควรเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
อ่ะ ของเราอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะจบก็ค่อยจบคลิปไปด้วยกันครับ อ้าวเล่นครับเล่นแล้วเล่นแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเก็บมือก็คือจบครับก็ถือว่าจบเสร็จสิ้นภารกิจขึ้นรถเทรลเลอร์ของเสี่ยตินโทนหนึ่งครับอ่ะ อ่ะยังไม่ยอมอีกครับอ๋อ เรียบร้อยยัง อ่า เรียบร้อยครับ